คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์นะครับว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คนเกิดวันเสาร์จะมีดวงชะตา การงานการเงิน โชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว จองคิว สอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อ้าวล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์เปิดไพ่ขึ้นมานะครับ ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่อนไปในทิศทางที่ดี แต่ก็ยังมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องใช้สติให้มาก และต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่สามเหรียญจะพูดถึงความสำเร็จในเรื่องงานที่เกิดขึ้นครับ เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้น สามารถเลือกที่จะทำหรือไม่ทำสิ่งใดได้นะครับ ตามที่ใจเรานั้นต้องการรวมถึงความสำเร็จบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในเรื่องงาน การได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับ ที่จะโคจรเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์นั่นเองครับ มีการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะครับ หรือว่าได้รับข้อเสนอดีๆในเรื่องงานนะครับ ไพ่อัศวินแห่งคทาจะพูดถึงการพบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆ จะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้ บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปดูงานไปติดต่องานไปประชุมงานเจรจาธุรกิจ นำพาผลดีมาให้กับคนเกิดวันเสาร์ทั้งสิ้นเลยนะครับ รวมถึงใครที่นะครับกำลังมองในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบเปลี่ยนงานย้ายงาน ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนได้ย้าย และจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในเรื่องของการทำงานนะครับ มีไพ่สองเหรียญขึ้นมาเราจะเตือนครับ เตือนให้ระวังในเรื่องของการงานในช่วงนี้นะครับ ต้องเรียงลำดับความสำคัญในเรื่องที่ทำให้ดีนะครับ ระวังไปช้าในเรื่องที่ควรเร็วนะครับ หรือว่าไปเร็วในเรื่องที่ไม่ควรรีบนะครับ และให้ระวังในเรื่องของการสื่อสารกับผู้คน ระวังความผิดพลาดในเรื่องงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาต่างๆ หรือว่าการสื่อสารกับผู้คนนะครับ ระวังจะเกิดความเสียหายกับงานที่คุณนั้นทำอยู่ก็เป็นได้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับ ธุรกิจที่ทำในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้กำลังไปได้ดีไปได้สวยและมีเกณฑ์ได้ขยับขยายช่องทางใหม่ๆนะครับ การลงทุนเพิ่มการขยับขยายช่องทางทางธุรกิจนะครับ จะนำผลดีมาให้แต่เรื่องใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาต่างๆต้องรอบคอบให้มากนะครับ ตรวจทานด้วยตัวคุณเองนะครับ หรือคนที่คุณนั้นไว้ใจได้จริงๆครับ ส่วนคนที่ทำอาชีพค้าขาย การค้าการขายในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ การค้าการขายจะดีมีกำไรนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ค้าขายไปได้ดีไปได้สวยนะครับ แต่อาจจะต้องระวังในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญานะครับ จ่ายเงินล่าช้าหรือส่งของล่าช้านะครับ ความล่าช้าจะเป็นอุปสรรคของคุณในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าความล่าช้านั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องที่มันโยงไปถึงเรื่องของสินค้าการค้าการขายของคุณก็ได้เช่นกันครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัท หรือว่าเป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความสำเร็จครับ เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนจะยอมรับในความสามารถในความสำเร็จที่คุณมีมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ที่จะได้เติบโตในสายอาชีพสายงานที่ทำนะครับ รวมถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่เราเรียกกันว่ามันเป็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายสิ่งที่ต้องระวังคือความผิดพลาดที่มาจากการสื่อสารกับผู้คนที่เรานั้นต้องร่วมงานด้วยนะครับส่วนใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานนะครับ ใครตั้งใจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศต่างแดน มีเกณฑ์มีโอกาสได้ไปสมใจครับ ดวงชะตาการงานผ่านไปนะครับ มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้าง ว่าดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์มีไพ่ราชาแห่งถ้วยขึ้นมานะครับ ในมุมดีเนี่ยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเก่งหาเงินฉลาดหาเงินครับ และเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์เองก็ดูจะขยันหาเงินด้วย แต่ในขณะเดียวกันนะครับขยันหาแล้วมักจะไม่ค่อยขยันเก็บครับ เงินมีเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุที่อดใจไม่ไหวอดใจไม่อยู่ต้องใช้ต้องจ่ายออกไป นะครับเป็นช่วงเวลาที่แม้การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ขาดมือแต่ก็มักจะไม่ค่อยมีเงินให้เหลือเก็บนะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องเงินที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันเสาร์นะครับหรือว่าการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินเงินที่รอคอยเงินที่หวังไว้นะครับจะเป็นจริงได้จะมาถึงเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆมีโอกาสดีๆที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับคนเกิดวันเสาร์ยังมีไพ่สิบคทาไพ่ใบนี้เตือนครับในเรื่องของภาระทางการเงินโดยเฉพาะใครที่มีหนี้มีสินหรือว่านะครับมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้จ่ายต่อเดือนนะครับค่อนข้างมากให้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำคนเดียวใช้ทั้งบ้านนะครับจะต้องวางแผนการเงินให้ดีด้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่เงินที่เราหาได้นะครับแม้จะพอใช้แต่ก็มักจะไม่มีเงินสำรองสำหรับอนาคต ที่รอคอยเราอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเรานั้นก็จะต้องวางแผนการเงินให้ดีไพ่ใบนี้จะเตือนให้คนเกิดวันเสาร์นั้นมองหาวิธีการออมเงินที่เหมาะกับตัวเราครับโดยเฉพาะใครที่เก็บเงินไม่อยู่ก็อาจจะต้องหาวิธีเก็บเงินในรูปแบบอื่นๆที่อาจจะไม่ใช่เงินสดนะครับอย่างเช่นเอาเงินไปออมผ่านกองทุนหรือว่าผ่านตราสารหนี้หรือว่าผ่านพันธบัตรรัฐบาลต่างๆเอาเป็นว่าออมเงินรูปแบบใดคุณลองดูแล้วกันนะครับรูปแบบที่มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณหรือว่าเหมาะกับลักษณะชีวิตของคุณนะครับขอเพียงแต่ว่าเราควรจะมีเงินออมมีเงินเก็บบ้างเท่านั้นเองในแต่ละเดือนนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายช่วงนี้มักจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้นนะครับมักจะตัดสินใจใช้เงินแบบบางทีก็ดูจะไม่เป็นเหตุเป็นผลสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะใช้จ่ายอะไรให้คิดอยู่สองข้อครับหนึ่งคือจำเป็นไหมสองคือเร่งด่วนไหมนะครับถ้าไม่เข้าสององค์ประกอบนี้พร้อมๆกันขอให้พิจารณาดูใหม่นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภคนเกิดวันเสาร์มีไพ่สิบเหรียญครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความโชคดีนะครับและเป็นลักษณะของความโชคดีที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสในบ้านนะครับผู้สูงอายุในครอบครัวนำพาความโชคดีมาให้ครับไพ่ราชินีแห่งเหรียญจะพูดถึงโชคลาภที่ได้มาจะพลิกชีวิตคนเกิดวันเสาร์สร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยทางการเงินให้กับคนเกิดวันเสาร์ได้นะครับไพ่ Judgment จะเป็นตัวแทนของโชคลาภที่ได้มานั้นจะมีความสัมพันธ์กับผู้เสียชีวิตหรือเป็นตัวเลขที่มีความเกี่ยวพันกับคนตายนั่นเองครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับ เคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้คนเกิดวันเสาร์นั้นทำบุญโลงศพนะครับทำบุญน้ำมันเผาศพ ก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ได้ดีในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ เอาละครับ ดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างนะครับ ว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงสุขภาพคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่า สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ดวงสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์ดูจะไม่มีอะไรให้น่ากังวลใจมากนักนะครับไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นในดวงสุขภาพเราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของเรื่องอาหารการกินครับ โรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะครับ โรคที่เกี่ยวข้องกับลำไส้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก หรือว่ากระเพาะนะครับ ที่เกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารทั้งสิ้นเลย รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับไขมันนะครับ หรือว่าคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ต่างๆ อันนี้คนเกิดวันเสาร์ ต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินของตัวเองให้ดีนะครับ นอกนั้นก็ดูจะไม่มีอะไรให้น่ากังวลใจมากนักนะครับ ในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยก็ไม่มีไพ่ที่บ่งชี้ถึงความรุนแรงหรือว่าความอันตรายใดๆเกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ แล้วก็รอบคอบไม่ใจร้อนไม่ประมาทอยู่เสมอครับ เอาละครับ ดวงชะตาสุขภาพก็ผ่านไปมาดูกันที่เรื่องสุดท้าย ดวงชะตาความรักกันบ้างครับ ว่าดวงความรักคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงชะตาความรักคนเกิดวันเสาร์ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ มีไพ่ The Tower ครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงจุดจบหรือว่าการพังทลายทางความสัมพันธ์นะครับ ที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ คนเกิดวันเสาร์ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ไพ่ราชินีแห่งจันทร์จะเตือนให้ระวังในเรื่องของสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ดูจะไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็น เจ้าชะตาที่เป็นชาย คนเกิดวันเสาร์ที่เป็นชาย ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เนื้อหอม ไม่ว่าจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่ายังไม่มีแฟน มีเกณฑ์มีคนมาชอบพอนะครับ แต่ถ้าเจ้าชะตาเป็นหญิง ให้เตือนให้ระวังเลยนะครับ ว่าจะเข้าไปเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของใคร แบบไม่ตั้งใจไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเวลาคบหาดูใจกับใครนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับเปิดตาเปิดใจให้กว้าง มองให้ทะลุความจริงที่ซ่อนอยู่นะครับ ส่วนคนเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งแล้วนำพาไปสู่การเลิกลาได้นะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบเตือนให้ระวังในเรื่องที่จะทะเลาะกันจะมาจากการเข้าใจผิดในเรื่องบางเรื่องหรือการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งจนลืมมองถึงจิตใจของอีกฝ่ายนั่นเองนะครับส่วนคนโสดดวงความรักยังไม่ดีนักนะครับคิดจะรักใครชอบใครนะครับให้ระวังเข้าไปเป็นรักซ้อนในความรักความสัมพันธ์ของใครโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวครับ เอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ